ไบร์ทช็อกมากกลางเวที พระเอกคนนี้โผล่เซอร์ไพรส์ไบรท์ช็อกพระเอกซุปตาร์ข้ามช่องมาเซอร์ไพรส์ไม่เคยออกที่ไหน ลั่นต้องคนนี้เท่านั้น อิ่มความสุขจนล้นออกปากนอนตะแคงยังไม่ได้เลยครับไบรท์ช็อกพระเอกซุปตาร์โผล่ข้ามช่องมาเซอร์ไพรส์ไม่เคยออกที่ไหน ลั่นต้องคนนี้เท่านั้น The Wall Song ร้องข้ามกำแพง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไบรท์วชิรวิทย์ ซุปตาหน้ากำแพง ที่มาในเพลงเรื่องบนเตียง โชว์เสียงหล่อสุดเพราะ นักร้องหลังกำแพงเสียงคุ้นหูมากๆ เมื่อปรากฏตัวทำเอากรี๊ดทั้งรายการคาดไม่ถึงว่าจะเป็นพระเอกซุปตาข้ามช่องอย่างเคนธีรเดช ทำเอาผู้ช่วยที่อยู่ด้านล่างเวที ทั้งป้าตือ เดียนา ทอมอิสรา พีคภัทรศยา เสนาหอย กรี๊ดลั่นสุดเซอร์ไพรส์ไบร์ทบอกคิดถึงติ๊กเจษฎาพร เต๋าสมชาย หมากปริน ขณะที่ผู้ช่วยในรายการพยายามบอกใบ้ หลอกล่อไปต่างๆนานา แต่สาวพีคภัทรศยาขอใบ้เพิ่มทำเอาตกใจทั้งรายการสาวพีคบอกใบ้ชอบนั่งรถไฟมาหา หนุ่มไบร์ทบอกทันทีว่าพี่เคนใช่ไหม ทำพีคตกใจไปไม่ถูก จนเดียนาต้องช่วยเบี่ยงประเด็นว่า บ้าเขาช่องสามเขามาไม่ได้ ส่วนกันกันตถาวรพิธีกร เนียนบอกมันเป็นเรื่องสังกัดอะไรเล็กน้อย เบี่ยงความสนใจของไบรท์จากพี่เคนไปได้ สุดท้าย หนุ่มไบรท์ทายเป็นน้อยวงพลู เหตุผลเพราะอยากเจอก่อนจะเปิดกำแพงมาเป็นเคน พระเอกที่หนุ่มไบร์ทปลื้ม ทำเอาเซอร์ไพรส์ดีใจหนัก โดยการถามไม่ออกรายการร้องเพลง โดนกล่อมยังไงถึงมาได้ เคนเผยไม่ต้องร้องเพลง รายการผมยังไม่ออกเลย ถามช็อกในช็อกว่าตกปากรับคำได้ยังไงก่อน เคนบอกว่าผมไม่ใช่จะออกสีสัวนะ ต้องถามก่อนว่าอีกฝั่งใคร พอบอกว่าไบร์ทวชิรวิทย์ทำไมรับเห็นเขาเท่ชอบผลงาน อยากรู้จักเผื่อต่อไปจะติดต่อไปเล่นละคร ไบร์ทบอกว่าตัดผมช่างคนเดียวกัน ด้านเคนเห็นเขาตั้งแต่แรกๆแล้ว คนนี้ใครวะหล่อกว่ากูอีก เคนบอกด้วยว่าเราออกมาจาก comfort zone ตัวเอง เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผม มีจุดมุ่งหมาย ยอมเปลี่ยนตัวเอง เพื่อทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวผมเลย อยากให้ลูกเห็นด้วย อย่าไปกลัวอะไร เราจะทำก็ทำเลย พ่อก็ไม่อยากร้องเพลง แต่พ่อก็ทำ ด้านไบร์ทยอมรับว่าช็อกจริงๆ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร้องเพลงกับผม ดีใจ อยากบอกว่าติดตามผลงานพี่เคนมาตั้งแต่เด็ก อนาคตถ้ามีโอกาสแสดงกับพี่เคนสักเรื่องจะดีใจมาก โดยโลกโซเชียลมีการติดแฮชแท็ก แฮชแท็กร้องข้ามกำแพง พุ่งอันดับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ขณะที่ไบรท์โพสต์ภาพร่วมเฟรมพระเอกซุปตารุ่นพี่ เคนธีรเดช พร้อมแคปชั่นความปลื้มปริ่มด้วยว่า มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลยครับ